นี่แหละครับพี่น้องครับ ครับผม แม่น้ำมูลครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมเฮ็ดเหยื่อตกครับ เหยื่อตกผมเบิดครับพี่น้อง ว่าสิไปตกครับ วันนี้แต่มันจำเป็นบ่มีครับ ผมสิเอานี่มาเฮ็ดเหยื่อตกครับ เอาสูตรใส้หมูมาเฮ็ดครับพี่น้อง ผมตักเอาไปหมักบักนุ่นครับ ลองเบิ่งครับ มันสิกินบ่ครับพี่น้อง ลองเบิ่งมันสิกินบ่ครับ มันต้องลองครับ บ่ลองบ่ฮู้ครับ สูตรเป็ดลาวมาเฮ็ดสูตรตกครับพี่น้อง ผมก็อยากลองนะครับ ผมบ่เคยลองคือกันครับพี่น้อง สูตรนี้ นี่ครับ ตักไว้หลายนะครับพี่น้อง นี่ครับ พอครับพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวผมปิดฝาครับพี่น้อง นี่แหละครับ พี่น้อง เตรียมการแล้วแล้วครับ นี่ไข่งัวเฮาครับ นี่คือสูตรใส้หมูเฮาครับ ต้องลองครับพี่น้อง มันต้องลอง เอาไข่งัวลงไปเลยครับ ผสมให้เข้ากันพี่น้อง ผมขออนุญาตผสมกันพี่น้อง ฟ้าวครับ ฟ้าว นี่ครับ ผมก็ผสมแล้วล่ะครับ ผมจะเอานุ่นลงครับบัดนี้ ตัวเนี้ยผมเบิด ผมก็มาดัดแปลงครับพี่น้อง ดัดแปลงเอา เดี๋ยวผมขอผสมนุ่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มือเดียวบ่ถนัดครับ เพราะผมฟ้าวไปตกปลาคือกันครับ เพราะว่าสวยแล้วครับพี่น้อง สิเที่ยงแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง ผมก็ผสมนุ่นเรียบร้อยแล้วครับ กะว่าให้พอดีครับ พอดีเกี่ยวเบ็ด เพราะว่าน้ำโขงมันแห้งครับ เฮาก็ น้ำแถวบ้านผมมันแห้ง เฮาก็ใส่นุ่นหลายนิดนึงครับ เพราะว่าบ่ให้มันละลายไวครับพี่น้อง ไข่ก็ใส่หลาย ไข่ก็ใส่หลายหน่อยนึงครับ เพราะมันถืกน้ำบ่ให้มันละลายครับ ขั้นตอนนำใส่กระปุกครับบัดนี้ เหนียวครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ครับ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้ครับ เหยื่อตกเฮา เฮาสิไปตกครับบัดนี้ คลิปนี้สิขวบไปครับคลิปนี้ เดี๋ยวผมสิไปตกให้เบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิได้ผลบ่ครับ ครับ นี่ครับ เฮาก็ได้มาตกปลาครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ลองเหยื่อครับพี่น้อง เบิ่งส่ำนี้พอครับพี่น้อง เพิ่นบ่ให้ถ่ายครับ เฮาก็ถ่ายเบิ่งตอนสรุปเลยครับพี่น้อง เหยื่อเฮาเนี่ยครับ สิเบิดแล้วครับ ตกเคิ่งเลย แต่เพิ่นก็บ่ให้ถ่าย เฮาลักถ่ายครับพี่น้อง ไปเบิ่งตอนสรุปครับ เฮาเอาเหยื่อมาทดลอง ว่าสิเป็นจั่งใด มาครับ บัดนี้พี่น้อง กลับครับ บัดนี้ผมให้เบิ่งบรรยากาศกันครับ บรรยากาศหม่องตกปลาครับผม แม่น้ำมูลครับ เวลากลับแล้วครับ ฝนสิตกครับผม มืดแล้วเบิดแล้วผมครับ ครับ ไปเบิ่งตอนสรุปครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ เฮาก็ได้ฮอดบ้านแล้วครับ ปลาเฮา ปลาของมื้อนี้ครับ นะครับ ผมว่าผมสิถ่ายอยู่พุ้นแหละครับพี่น้อง เพิ่นว่าห้ามถ่ายครับ แถวนั้น ผมก็เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง คลิปนี้ผมว่าถ่ายยาวๆ พี่น้องเบิ่ง เขาว่าห้ามถ่ายเพิ่นว่า ผมก็เลยบ่ถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง ขอโทษหลายๆ ครับคลิปนี้ นะครับ ผลงานของมื้อนี้ครับ ผลงานของมื้อนี้ครับ ฮอดบ้านครับ ครับ เหยื่อเฮา คลิปนี้แล้วครับ คลิปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง วันนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ